สวัสดีครับ ผมวุฒิเศรษฐีไม่มีนายนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปั๊มปตทหนองค้านะครับ ก็ถัดจากปั๊มปตทนี้จะเป็นวัดศรีเมืองนะครับ ตรงที่เรามาซื้อทุเรียนกันครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์สำหรับ การขายทุเรียนของมือใหม่นะครับ แนะนำให้กับมือใหม่เนาะที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนดี เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาซื้อของกันเลยนะครับ เนี่ยครับ ร้านก็อยู่ข้างปั๊มปตทเนาะที่ผมจะพามาดูนะครับ เราจะเริ่มจากตรงไหนดี เดี๋ยวผมขออนุญาตเจ้าของร้านก่อนเนาะมาครับ ขออนุญาตคุณป้าแล้วเรียบร้อย ก็อันดับแรกน่าจะเป็นไม้เคาะเนาะ ไม้เคาะก็อันละประมาณ20 บาท แล้วก็จะมี มีดครับ เดี๋ยวเราไปดูมีดกัน มีด ตัวนี้ก็ เล่มใหญ่หน่อยนะครับ เป็นตากีวีครับ เนี่ย ตากีวีครับ ตัวนี้มันจะคมหน่อย ก็ใครอยากได้ไซส์ไหนก็ให้ดูเอาเลยนะครับ ส่วนตัวผมใช้ตัวนี้อยู่ 90 บาท เนี่ยครับ เล่มละ 90 อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย แต่เขาจะหนานะครับ ที่ผมเลือกตัวนี้มันจะมาจากเล็กๆนะครับ เวลาเราเข้าร่องของทุเรียนแบบตกไซส์อย่างเงี้ย เราจะเข้าร่องเข้าง่ายหน่อย ถ้าเป็นแบบแบนๆใหญ่ๆ มันก็ จะเข้าร่องยากหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีน้ำยาป้ายใช่ไหม อันต่อไปก็จะเป็น เดี๋ยวจะเป็นถุงมือนะครับ ถุงมือก็ใช้แบบนี้ก็ได้ ผมใช้แบบนี้นะครับ ผมจะใช้ประมาณ 2-3 ชั้นเนาะ ถ้าใครมือใหม่ก็เอาสัก2ชั้น 3 ชั้นนี่แหละครับ จะอยู่แล้ว เอาอันนี้ชั้นหนึ่ง แล้วก็เอาตัวนี้อีกชั้นหนึ่งก็ได้ครับ ชั้นนอก ถ้าเราไม่มั่นใจ แล้วก็จะเป็นพวกน้ำยาป้าย ก็ อยู่ตรงนู้นเลยครับ น้ำยาป้าย เดี๋ยวพาไปดูเนาะ ถ้าหาอะไรไม่เจอถามคุณป้าก็ได้นะครับ คุณป้าก็จะจัดให้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาป้ายเร่งสุกครับ เรามือใหม่อาจจะใช้แบบ ขวดเล็กก็ได้เนาะ น่าจะประมาณขวดละ100ราคาก็ถามคุณป้าเอานะครับ ผมก็จำไม่แม่นเหมือนกัน แล้วก็ ตาชั่งคุณป้าก็มีเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ ตาชั่ง แล้วก็เป็นผ้าเต็นท์ ผ้าเต็นท์ที่เราจะเอาไปใช้คลุมทุเรียนเนาะ หรือว่าเอาไปใช้คลุมเงาะก็ได้ หมวกคุณป้าก็มีขายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษห่อเนื้อทุเรียนนะครับ คุณป้ามีครบหมดนะครับ จะเป็นพวกสายฟงสายไฟ ก็มี กระดาษทรายก็มี แล้วก็เมจิกก็มีนะครับ ถ้าใครจะเอาไปเขียนราคา ผมก็มาบอกคร่าวๆนะครับ อุปกรณ์ที่นี่มีครบครับ เราขาดเหลืออะไรมาถามคุณป้าได้เลย พวกร่มก็มีนะครับ อันนี้ใครมือใหม่ที่ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย มาร้านคุณป้าน่าจะครบเลยครับ ครบจริงๆ ถุงมือจะเป็นถุงมือหนังก็ได้นะครับ ของแท้เลยก็นี่เลยครับ คู่ละ500จะเป็นหลักร้อยก็มีนะครับ คู่ละ100 350 600อันนี้600ครับ ตัวนี้ที่มืออาชีพเขาใช้กันมั้ง ผมก็ไม่เคยใช้นะครับ ผมใช้แบบถุงมือผ้าแบบนี้มันจะถูกกว่า แล้วก็ของสำคัญนะครับ ก็เป็นกระสอบป่านเนาะ เราเอาไว้คลุมทุเรียนเวลาเราขับรถนะครับ ก็เอาไว้ปู แล้วก็เอาไว้คลุมได้ กระสอบป่านเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ กันทุเรียนช้ำครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าขาดเหลืออะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมอาจจะจำได้ไม่หมดเนาะ แต่ว่ามาแนะนำที่ซื้อเลยนะครับ ถ้าเราไม่มีอะไรสักอย่างก็มาร้านนี้ อาจจะมีหลายร้านอยู่นะครับ แล้วก็มาดูกันเองได้ เพราะว่ามาที่เดียวอาจจะได้ครบหมดทุกอย่างเลยครับ ไปเปิดร้านได้เลย ส่วนทุเรียนเราก็ไปจับเอาที่วัดศรีเมืองครับ อันนี้ก็เป็นรถที่เขามารอจับทุเรียนนะครับ เข่งเดียวที่เห็นนี่ก็พี่เขาน่าจะจับมาแล้ว มาครับ ผมพูดไปบางคนอาจจะไม่เข้าใจเนาะ ผมก็เลยขออนุญาตคุณป้าเอามาเรียงกันไว้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษเอาไว้ห่อเนื้อ อันนี้ผมหาซื้อแถวอีสานไม่ได้เลยครับ ผมต้องมาซื้อที่จันทบุรี เพราะว่าไหนๆเราก็มาเอาทุเรียนแล้วเนาะ ก็มาซื้ออุดหนุนคุณป้าเข้าไปเลยแล้วกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำยาป้ายนะครับ ถ้าใครอยากให้ทุเรียนเราสุกไวๆ แล้วก็ใช้น้ำยาสัก1ฝาอย่างนี้ก็ได้ หรือ1ฝา M100 ก็ได้นะครับ เราใช้1ฝาตวงเนาะ แล้วก็ใช้ M100 อีก1ฝาตวง จะเอาฝาอะไรก็ได้ แต่ว่าใช้เท่าๆกันนะครับ มันจะได้ไม่เข้มมากเนาะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็เป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นผงขมิ้น อันนี้ถุงละ10บาทนะครับ คุณป้าขาย10บาท แล้วก็เอามาผสมสักครึ่งหรือหมดเลยก็ได้ แล้วแต่เราเลยนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นไม้เคาะครับ ไม้เคาะทุเรียน แล้วก็มีพู่กันสำหรับเอาไว้ป้ายน้ำยานะครับ แล้วก็เป็นมีดนะครับ อันนี้จะเป็นมีดสำหรับผ่าทุเรียนนะครับ แล้วก็ที่ผมใช้ก็จะเป็นมีดเล็กอีกด้ามหนึ่ง มีดเล็กผมจะเอาไว้ตัดขั้วทุเรียนนะครับ มันจะได้ถนัดหน่อย เพราะว่ามีดใหญ่มันจะไม่ถนัดนะครับ แล้วก็จะเป็นถุงมือ ถุงมืออันนี้ก็จะเป็นคู่ละ100นะครับ สำหรับผมผมใช้เป็นถุงมือผ้าธรรมดานะครับ คู่ละ10 บาท อันนี้คู่ละ100คุณป้า บอกว่าแบ่งขายก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่อยากเอาหมด คุณป้าก็แบ่งขายข้างละ50คุณป้าไม่ได้บวกเพิ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถุงมือหนังแท้นะครับ คู่ละ600 บาท อยากได้ข้างเดียวคุณป้าเขาก็ขายนะครับ300 บาท คุณป้าไม่ได้บวกเพิ่มนะครับ ใครอยากยกคู่ก็ยกได้600อยากจะเอาข้างเดียวก็300เหมือนเดิม คุณป้าไม่ได้บวกเพิ่ม คุณป้าใจดีมาก ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวไปเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูร้านคุณป้านะครับ ก็นี่นะครับ คือร้านคุณป้า หน้าร้านคุณป้าเลยนะครับ ก็ร้านคุณป้าอยู่ข้างปั๊มปตท.นะครับ นี่ มองไปก็จะเห็นเป็นปั๊มปตท.นะครับ ก็ ฝั่งทางนี้จะเป็นร้านคุณป้าอยู่ใต้สะพานลอยนะครับ อันนี้ก็เป็นสะพานลอย อันนี้ผมก็บอกละเอียดเลยนะครับ ตั้ง GPS มาได้นะครับ วัดศรีเมืองครับ สำหรับคลิปแนะนำอุปกรณ์สำหรับมือใหม่ในการขายทุเรียน ผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปเนาะ ตอนแรกผมกะว่าจะปิดคลิปแล้วนะครับ ไหนๆก็ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในวัดเลยละกัน ตอนนี้ผมก็ขับรถออกจากปั๊มปตท.นะครับ แล้วก็เป็นซอยแรก นี่เลยนะครับ ซอยแรกข้างปั๊มเลยครับ เลี้ยวเข้าไปเลย ก็จะเป็น วัดนะครับ เราก็จะเห็นวัด ตรงนี้จะเป็น แหล่งซื้อขายผลไม้เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีของเนาะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูสถานที่ก่อนละกันครับ ถ้าใครตามมา บางคนอาจจะไม่เคยมาเนาะ ตามมาก็จะได้ตามมาถูกนะครับ มีอะไรไหม นี่นะครับ ถ้าช่วงฤดูผลไม้รถจะเต็มลานวัดเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่แน่นะครับ ตอนค่ำๆอาจจะมีก็ได้ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็มีรถมาจอดรอนะ อันนี้ก็เป็นรถมาจอดรอซื้อของหรือเปล่า น่าจะมีช่วงค่ำๆนะครับ ประมาณ5 โมงเย็น6 โมงเย็นเนาะ เห็นเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าในฤดูนะครับ ลานนี้จะไม่ว่างเลย จะมีแต่รถทุเรียนรถเงาะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผงที่เขารับซื้อผลไม้นะครับ ในศาลา แต่ว่าตอนนี้ผมเห็นอยู่คันนึงที่จอดรอนะครับ อันนี้ก็เป็นรถผมเนาะ ฝั่งนี้ก็ว่างเปล่าเลยครับ ปกติแล้วฝั่งนี้ก็เต็มไปหมดเลยนะครับ จะมีร้านขายกับข้าว ขายอาหารตามสั่ง แล้วก็มีพวกเต็นท์ไว้รับซื้อผลไม้ จะมีอยู่บริเวณนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไร ก็เป็นการพามาดูสถานที่แล้วกันเนาะ นี่นะครับ เห็นไหมปั๊มปตท มันอยู่ติดกันกับปั๊มปตทเลยนะครับ ตั้ง GPS มาว่าวัดศรีเมือง มันจะขึ้นว่าวัดศรีเมืองหนองค้าอำเภอท่าใหม่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ